ค่ะเริ่มขึ้นเลย
ว่า จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับรถเกี่ยว เอฟ เอ็ม World น่ะ สำหรับผมเนี่ยผมพอใจในระดับหนึ่งเลยแหละ แต่ถ้าถ้าจะถามว่า มันดีที่สุดมันไม่มีอะไรดีที่สุดหรอกรถทุกอย่างอ่ะ คือเมื่อเมื่อซื้อมาเราต้องปรับให้มันเข้ากับงาน ถ้ามันมีมันอ่าปัญหาเนี่ยมีบ้าง แต่ว่าถามว่าปัญหาน่ะมันแก้ได้ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตอะไร แล้วก็ทั้งหลายทั้งปวงขึ้นอยู่กับคน control คนขับ อันนี้ก็สำคัญ ไม่ใช่ว่ามันไม่มีอะไรรถอะไรที่มันจะดีเลยที่ว่าเอามาใช้งานแล้วไม่มีปัญหา แต่สำหรับ รถ เอฟ เอ็ม World ที่ใช้มาอย่างร้อยสิบเนี่ยคันนี้คือร้อยสิบอีกตัวนี้ร้อยสิบห้า ถ้าถามว่า ปัญหาที่มันเกิดคือมันก็แก้ได้ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตอะไรที่เท่าที่ใช้มานะครับ ถามว่า อพอใจไหมผมเรียกว่าคือพอใจ คือพึงพอใจในในในผลิตภัณฑ์ แล้วก็ปัญหาแค่นี้ผมถือว่าไม่ใช่สำหรับผมไม่ใช่ปัญหาปัญหาใหญ่ คือเป็นเรื่องที่ผม
จึงตัดสินใจซื้อสามคันเลยใช่ไหมคะ
ก็ สามคันฮะ ปีที่แล้วลองใช้คือตัวร้อยสิบ ปีนี้ซื้อร้อยสิบห้ามาสองคัน ตอนนี้ก็ยังทำงานเอ่อก็ ไอ้ปัญหานิดหน่อย ปัญหาเล็กๆน้อยๆคือแก้ได้ ก็ไม่สะดุดไม่สะดุดกับงาน แต่ถ้าผมมีเวลามากกว่านี้ก็จะทำให้ได้ดีกว่านี้เยอะ แต่สำหรับขนาดนี้ก็ถือว่าพอใจ พอใจกับผลิตภัณฑ์นะฮะ